ก็ต้องเป็นเสด็จพี่
แล้วเจ้าเป็นยังไงบ้าง
หม่อมฉัน และลูก หม่อมฉันสบายดี อีกใจ ยังเป็นห่วงเสด็จพี่และคิดถึงเสด็จพี่
เฮ้ย มึงทำอะไรแม่กูอ่ะไอ้สมิง
เตมีใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ
เจนก่อน
เออ
เราอธิบายเรื่องทุกสิ่งได้
ความเลวถูกขุด สุดอาฆาต ชี้ช้างไอ้ชาติชายทั่ว ความใคร กดขี่ตีท้ายครัวบาปกรรมไม่กลัวกล้ำกึ่ง
ฟังแม่ก่อนลูก
ล่วงเกินมารดา กล้าตี สับปรับอับปี ปิดปก ถึงคราวิบัติ สัตว์บก ไปลงนรก ก้นบึง
อย่านะลูก
เป็นปอกหลอกต้ม
พี่รีบหนีไป
สมควรตาย วันนี้ กูหมายหัวมึง
เตมีอย่าลูก
ใจเย็นก่อนเราอธิบายเรื่องทุกสิ่งได้
ลวนลามแม่กู
แม่ก่อนลูกอย่านะลูก
ตายซะ
แต่มิงไม่ยอมฟังครับไล่ขับฟันพงสุมาสุมาหรือราชครูสมิง
ท่านพ่อ
เสด็จพี่เจ้าจำพี่ได้เหรอนี่
เพียงแค่วันแรกที่เสด็จพี่มาขึ้นเฝ้าหม่อมฉัน หม่อมฉันก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าบุคคลที่ชื่อสมิงกับพงสุมาคือคนเดียวกัน หม่อมฉันทำผิดกับเสด็จพี่ หม่อมฉัน มีความจริงอยากจะบอกกับเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
ความจริงเรื่องอะไรกันน้อง
แท้ที่จริงแล้วเสด็จพ่อไม่ได้ตายด้วยมือของกระหม่อมฉัน แต่ประการสำคัญที่สุดที่หม่อมฉันทำแบบนี้ หม่อมฉันต้องการไม่อยากให้ลูก ต้องฆ่าพ่อพระเจ้าค่ะ
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าเตมี เป็นลูกของเสด็จพี่กับดวงกมลพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงไหมคะ
จริงเหรอดวงกมล
ตั้งแต่วันแรกที่หม่อมฉันได้ดวงกมลมาเคียงคู่ หม่อมฉันไม่เคยแตะต้องพระวรกาย เพราะหม่อมฉันรู้สึกผิดที่ทำกับเสด็จพี่และเสด็จพ่อ หม่อมฉันต้องการอยากจะไถ่บาป ถึงเวลาแล้วที่หม่อมฉันต้องคืนแผ่นดินนี้ ให้กับเสด็จพี่และลูก หม่อมฉันอยากจะขออะไรจากเสด็จพี่สักครั้ง จะได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ
เจ้าอยากจะได้อะไรขอมาได้เลย
ขอให้เป็นบุญและวาสนาของกระหม่อมฉันสักครั้ง ได้นั่งบัลลังก์นี้ สักครั้งหนึ่งในชีวิตของหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ
ได้สิพานุมาตร
ขอขึ้นนั่ง บัลลังก์ นะครับของเสด็จพ่อสักครั้งหนึ่ง ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ
น้อมรับบาปกรรม ที่ทำที่ก่อสร้างไว้กับพ่อ และพี่ ก่อนมรณะ ขณะนี้ เราคงไม่มี วันหน้า หลายสิ่งไขว่คว้า มาคองเพื่อเป็นเจ้าของชี้ขาด สุดท้ายพ่ายพัง พังพลาดอเนจอนาถนักหนา สายตาเริ่มฟาดไม่คาดฝันมืดดับฉับพลัน ฉันพบ ร่างกายร้อนลุ่ม ดุจขุมนรก สถาน สะทก สิ้นทา หมดแรงขยื่นเคลื่อนย้าย สภาพร่างกายย่อยยับ เหมือนใคร เอามีดมากรีดขมับ ปวดจนอยากหลับเหนื่อยล้า บทสวดอะไร ไม่รู้ดังก้อง ในหู สั่งหอน ดวงจิตเริ่มทอด ทอดทอน แววเสียงบิดอนแช่งด่า บันรังห้างนั่ง มึงต้องพินาศ ไอ้ทอง ระรา ขอลา
พานุมาตร พานุมาตร
หมดเวลาการแสดงสำหรับคืนนี้นะครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านจากทีมงานการแสดงของอดิเทพปานุกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพระมหาพิชัยนะครับ ปริญญาหก นะครับ
หมดเวลา จำใจรอเสียงเพลงบรรเลงเสียง หมดเวลา จำต้องลา ให้โชคดี แล้วมีโอกาสได้พบกัน วันที่ สิบแปด นะครับอย่าลืมนะครับวัดชัยภูมินะครับ ไปเป็นแรงเชียร์แรงใจกันนะครับที่อ่างทองนะครับลิเกมากมายหลายคณะนะครับก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ